สวัสดีครับสายป่วน Family สวัสดีครับ อันนี้ทีมงานก้องห้วยไร่นะครับผม มาช้อปปิ้งของที่ห้างแม็คโครอุดร ครับทีมงานก้องห้วยไร่ ซื้อของไปบริจาคโรงบาลสนามอุดรธานีนะครับ ทีมงานก้องห้วยไร่นะครับ ซื้อของแม็คโครไปบริจาค โรงพยาบาลสนามอุดรธานีครับ โน่นครับลูกพี่ก้องเรา <laughs>
ขั้นเดียวค่ะพี่
ครับ สุดยอดครับ ทีมงานก้องห้วยไร่ ยอดเลยครับลูกพี่ก้อง <laughs> เออ <laughs> อันนี้ยูทูบเบอร์ประจำแมคโครครับผม ยูทูบเบอร์ประจำแมคโครครับ ทีมงาน สุดยอดเลยครับผม
เดี๋ยวถอยที่ร่มก็ได้ครับ เดี๋ยวจะเอาถอยตรงนี้ครับได้เลยครับผม
นี่ของเยอะแยะเลยครับลูกพี่ก้อง เอฟ ซี ก้องห้วยไร่ครับผม ครับผมทีมงานก้องห้วยไร่ก็ ขนขนมขึ้นรถอยู่นะครับ เหลืออีก ประมาณสี่ห้าคันนะครับผม น่าจะเต็มรถพอดีครับผม อ่าพี่ก้องเราใส่หมวกดำนะครับผม ก้องห้วยไร่ครับ ซื้อของไปบริจาคโรงบาลสนามอุดรธานีครับผม เต็มรถเลย โอ้ สุดยอดครับทีมงานก้องห้วยไร่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายป่วน Family ด้วยนะครับ
คุณลูกค้ารับไหมครับคุณลูกค้ารับไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดไหมครับ
อืม
โซ่สองคุณเดี่ยวแคปหน้าจอค่ะ ตอนนี้คุณเดี่ยวลงค่ะลงค่ะคุณเดี่ยวค่ะเนี่ยแล้ว
พี่ก้องห้วยไร่เราสุดยอดเลยครับผมทีมงาน
ได้ได้ได้ เทปแล้วไม่ไหวแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ